สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาดูคันนี้ครับ Honda CBR หกห้าศูนย์ F ปี สิบหก นี่ดู เฟรมแดงครับ ตัวพิเศษ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็ เรียกได้ว่าเดิมเกือบทั้งคัน อ่ะ นี่ ตั้งแต่กระจก ชิว มาจนถึงบังโคลนท้ายยังอยู่นะครับ โช้ค เจ้าของนี่ใช้แบบ ไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะครับ ก็มีแค่ท่ออย่างเดียว นี่ครับ ที่มีมากับรถ ก็มีตัวนี้ ยางครับ ยางหลังนี่เป็น Pirelli Pirelli Rosso ทู นะครับ ยางปีนี้เลย ปียี่สิบสองนี่เดี๋ยวผมจะบอกวิธีดูยาง นะ วิธีดูยางให้คุณดูตรงนี้ จะเห็นนะครับว่ามันเป็นสัปดาห์ที่สามของปียี่สิบสองเนี่ย เห็นไหมครับ นี่วิธีดูยางยางใหม่ยางเก่านะ ยางเส้นนี้เป็นยางปียี่สิบสอง ยางใหม่ ดอกยังเหลือๆอ่ะโซ่เตอร์ พร้อมใช้งานเนี่ยมาฝั่งนี้ได้เลย เนี่ยโซ่เตอร์พร้อมใช้งานครับ ยังเหลือๆออกทริปได้แบบสบายๆนะผ้าเบรกพร้อม ยางหน้าก็ Pirelli Rosso ทูเหมือนกันนะครับเพิ่งเปลี่ยนเอ่อ เบรกเป็น เอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส ระบบเบรก เอ บี เอส มั่นใจ เดินทางนี่ เดินทางนี่ปลอดภัยนะครับนี่ เบรก เอ บี เอส เซ็นเซอร์ เอ บี เอส อยู่นี่ นะครับ ก็คือ ใครที่กำลังมองหารถนะ รถที่จะไปท่องเที่ยว ช่วงหน้าหนาวที่จะถึงนี้นะครับ แนะนำเลยตัวนี้อ่ะมาดูไมล์กันหน่อย ไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบสองกิโลนะก็สามหมื่นปลายๆผมได้เซอร์ใหญ่ให้แล้ว เช็คระยะชิมวาล์วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำยาหม้อน้ำไส้กรองทุกอย่างก็คือเปลี่ยนให้หมดเลย นะครับอัตราสิ้นเปลืองของคันนี้อยู่ที่ประมาณสักยี่สิบ กิโลลิตรนะ ประมาณนั้นนะครับยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองกิโลลิตร ก็เต็มถัง จุอยู่ที่สิบเจ็ดลิตร ถ้าเติมเต็มถังก็จะประมาณห้าร้อยกว่าบาท วิ่งได้ประมาณ สามร้อยกว่ากิโลนะครับ ก็ เหลือๆสำหรับหนึ่งทริปก็น่าจะไม่เกิน สามสี่ ถังสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ราคาเจ้าคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สนใจก็โทรมาหาผมได้ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ แล้วก็ มัดจำ ส่งเอกสารมาทำสัญญานะครับ ถ้าผ่านก็เดี๋ยวผมไปส่งก็ได้ หรือผมจะมารับ สำหรับใครที่อยากจะมาดูรถนะครับ นี่มาหาผมได้ ผมอยู่ที่สัตหีบ ตอนนี้ผมขับรถมารีวิวที่วิหารเซียนนะครับเนี่ยดู รอบๆ ใครที่เคยผ่านมาแถวเส้นเนี้ยวิหารเซียนก็ตรงนี้จะมีที่ให้อาหารปลานะครับ ตรงไปหน่อยก็วัดเขาชีจันทร์นะสำหรับใครที่ดูรถใกล้พื้นที่หรือไม่ใกล้อยากให้ผมถ่ายอะไรเพิ่มเติมก็ โทรมาหาผมได้นะครับ เดี๋ยวก่อนไปฟังเสียงก่อนดีกว่า มาว่า เสียงลั่นแค่ไหนนะสำหรับท่อ เอส ซี ตัวนี้เป็นท่อไทยนะครับ สำหรับคนที่สนใจมาดูรถนะครับ ถือเงินสดมาด้วย ผมมีราคาพิเศษนะครับ ขับรถกลับบ้านได้เลย หรือจะแวะไปโอนรถโอนอะไรก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้า วันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ